คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปที่ คอมค้างนิดนึงอ่ะต่อจากเมื่อวานนะคะที่เราได้เรียนพยัญชนะไปแล้วนะคะ ทีนี้เนี่ย PINYIN นะคะอ่า PINYIN จะประกอบไปด้วยพยัญชนะ สระแล้วก็เสียงวรรณยุกต์ใช่ไหมคะสมมุติว่าถ้าเราได้พยัญชนะสระเสียงวรรณยุกต์ปุ๊บ เราก็จะอ่าน PINYIN ออกได้เหมือนคนที่เรียนมาหลายๆปีเลยค่ะซึ่งจริงๆตอนแรกก่อนที่เราซื้อจะมาสอนตรงนี้เราซื้อก็คิดว่าเฮ้ย PINYIN มันเป็นอะไรที่ยาก แต่ทีเนี้ยพอเราได้มาลองนั่งดูจริงๆอะ กลายเป็นว่า PINYIN ไม่ได้มีอะไรยากเลยค่ะเพราะว่าในภาษาไทยอะมันมีเสียงสระพวกนี้อยู่แล้ว ทีนี้ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนอย่างเงี้ยค่ะให้เราคิดว่าจริงๆแค่เราฟังคลิปพวกนี้จบอะค่ะประมาณสามคลิปเราซื้อทำประมาณ สามสี่ คลิปตรงนี้ที่เกี่ยวกับ PINYIN อะ ฟังจบทุกคลิปอะเราก็จะสามารถฟังจบนะคะแล้วก็ จำจำเสียงมันนะเราก็จะสามารถที่จะแบบได้เหมือนกับคนที่เรียนมา สี่ห้า ปี สามสี่ ปีอะไรเงี้ยค่ะได้เหมือนกับคนที่เรียนมาหลายๆปีเลยอะไรเงี้ย ทีนี้เดี๋ยวเราซื้อจะทวน PINYIN อ่าที่เป็นพยัญชนะให้อีกหนึ่งรอบนะคะ พยัญชนะ อ่าพยัญชนะอีกหนึ่งรอบ อันนี้วันนี้เราซื้อได้แบ่งเป็นแบบนี้นะคะ แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวขอเราซื้อขอดูนี่แป๊บนึงก่อน อ่าโอเค อ่าเราซื้อได้แบ่งเป็นอ่าเป็นแถวอย่างนี้นะคะ อ่าแถวแรก B นะคะเปเพเมเฟนะคะหรือว่าปัวพัวโมฟัวก็ได้ค่ะค่ะหรือว่าโปโพโมโฟก็ได้ค่ะจะเห็นข้างหน้าเนาะก็คือว่ามันอ่านได้หมดเลยค่ะจะอ่าน ปอจะอ่านเปอ่าโปโพโมโฟก็ได้ปัวพัวโมฟัวก็ได้ค่ะโปโพโมโฟก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลักๆสำคัญมันคืออะไร B คือปอใช่ไหมคะเปปอปาอ่ะ P คือพอพาน นะคะ M คือมอม้า F คือ for fun อ่า for fun ใช่ไหมอ่ะใช่ for fun นะคะ เพราะฉะนั้นหลักๆมีแค่นี้ให้เราจำให้ได้ว่า B P M F มันคืออะไร ซึ่งจริงๆมันไม่มันตัวนี้มันไม่มันเหมือนภาษาเออมันแค่ภาษาอังกฤษอยู่แล้วมันตรงกันอยู่แล้วนะมันเลยไม่ยากแล้วอีกอย่างเสียงภาษา จีนกับภาษาไทยเนี่ยค่ะมันมีเสียงเดียวกันคือในภาษาไทยมันก็มีเสียงเอ่อปอปลาพอพานมอม้าฟอฟันอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะซึ่งมันไม่ได้ยากเลยเพราะฉะนั้นเทคนิคเดียวเลยเราแค่ไปจำมันนะคะเราแค่ไปจำมันว่าไอเสียงภาษาอังกฤษพวกนี้มันคืออะไร ไอไอตัว PINYIN ตัวนี้มันคืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่ะ ทีนี้อ่าเราเราซื้อจะอ่านให้เอาขออ่านตามนี้แล้วก็แล้วกันนะคะ B คือ โป โพ โมโฟแค่เนี้ยจบเลยปุ๊บผ่านเลยอ่ะทีนี้มาดู พอเป็นตัวเอตัวนี้นะคะเอแถวเอเนาะแถวเอก็เป็นเจอ ต่อเต่าใช่ไหมคะแต่ตัวนี้อาจจะต้องจำนิดนึงว่ามันไม่ใช่ดอเด็ก ซึ่งมันก็ไม่ไม่ไม่ได้เป็นปัญหามากเลยค่ะ เพราะว่าเราก็แค่จำใหม่นิดหน่อย อ่า ตัวนี้คือเตอ ตัว D คือเตอ อ่า เตอ จอฐาน T ก็คือเธอ N N อ่า ตัวนี้ เล เก เค เค อ่า เห็นไหมคะ ไม่มีอะไรยากเลย จำแค่ตรงเนี้ยได้ เดี๋ยวทุกคนจะอ่าน PINYIN ได้เหมือนกันหมดเลยนะ อ่ะ ต่อไป E นะคะ ตัว E นี้นะ อ่ะ G C C อ่า เห็นไหมคะ ก็เป็น G C C ไม่ยากเลย ไม่มีอะไรยากเลยค่ะ แล้วพอเป็นตัวนี้นะคะ Z H ใช่ไหม ก็แค่แบบคล้ายๆอืม G ก็คือม้วนลิ้นขึ้น ม้วนลิ้นในลักษณะ เป็นจอจานรอเรือสระอือ จืม้วนลิ้นในลักษณะนี้ลิ้นอยู่แบบลักษณะเวลาเราพูดรอเรือค่ะ เวลาพูดรอเรือใช่ไหมลองลองพูดลองลองพูดรอเรือดูนะคะ รอเรืออ่ะรอเรือ ทีนี้ตำแหน่งลิ้นนะคะ มันเป็นตำแหน่งเดียวที่อยู่กับรอเรือ แต่ว่าให้แบบอาจจะมีการม้วนนะคะ แต่รอเรือมันไม่ม้วนใช่ไหมแต่อันนี้มันม้วน แต่ถามว่าเราต้องซีเรียสกับเครียดตรงนี้ไหม ไม่ค่ะ ยังไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องเครียดอะไร เอาแค่ให้พอรู้ก่อนให้มันพอได้พื้นฐานอย่างเงี้ยค่ะ แต่จริงๆไม่ยากเลยนะ อันนี้ก็เป็นจืชื่อซือ่าจืชื่อซือ่า ทีนี้ R ก็คือรือรือมันคือการรือเอ่อถ้าจะพูดเอ่อมันคือการม้วนลิ้นเหมือนกัน มันคล้ายๆยูรูยูรูอะยอยักษ์รอเรือสระอือรือรือรือเอ่อหรือคล้ายๆภาษาไทยเราซื้อคิดว่าเอาให้คล้ายเนาะแต่มันไม่เหมือน รืออ่ารือคำนี้ก็ได้นะเออที่แบบรือที่เป็นหรือท่านอะไรเงี้ยคำโบราณหน่อยหรือ รือใช่รืออะไรประมาณนี้ค่ะใช่รือแต่อันนี้จะเป็นรือเสียงจะหนักกว่านิดนึงเนาะเอาแบบใกล้เคียงก่อนก็ได้ แล้วก็อันนี้ก็จื้อจอจานธรรมดาเลยจื้อซือซืออ่ะอ๋อนี่เราซื้ออ่าเราซื้อพิมพ์ S ผิดนะคะตรงนี้มันต้องเป็นตัว S จื้อซือซืออ่าแล้วก็ตัวนี้ง่ายๆเลย e แล้วก็นี่ค่ะ u u บางที่เขียน u บางที่เขียน u นะคะ สุดท้ายมันก็เนี่ยค่ะเป็นเสียงกลางๆระหว่าง u กับ u วูวูหรือวูอย่างนี้ค่ะวูวูเวลาออกเสียงตรงนี้ทำปากจูๆวูอ่าทีนี้เห็นไหมว่า PINYIN ง่ายมากแทบจะไม่มีอะไรเลยค่ะ แค่เราจำให้ได้เนี่ย แค่เราซื้อบอกให้นะ ใครที่ยังไม่มีพื้นฐานนะ เอาง่ายๆเลย เข้าห้องน้ำหนูเอาไปจำในห้องน้ำนะคะ ถ้าจำแค่เนี้ย โอ้โห เรียนใครเรียนมากี่ปีนะ ก็แบบผ่านหมดอะหมายถึงว่าเราก็สามารถที่จะอ่านได้และสู้เขาได้ เพราะว่าเทคนิคมันมีแค่นี้เองเนาะ มันไม่ได้ยาก ทีนี้พยัญชนะไปแล้ว เดี๋ยวเราจะขึ้นอันนี้ให้สระ สระเดี่ยวนะคะ สระ อ่ะ มันก็คล้ายๆภาษาไทยเนาะ มันจะมีสระเดี่ยวสระผสม ทีนี้อันดับแรกเราต้องรู้สระเดี่ยวก่อน สระ สระในภาษาจีนสระเดี่ยวนะคะ มีแค่หกตัวเท่านั้นเองเนี่ย ง่ายมาก ไม่รู้จะ คือบางทีอ่ะ เอ่อ เวลาเราไปเรียนที่อื่นหรือใครสอนเนี่ยค่ะ อาจจะทำให้แบบมันเป็นเรื่องยุ่งยาก หรือเราอาจจะคิดเองว่าเฮ้ยมันยาก แต่จริงๆอ่ะ มันไม่ได้มีอะไรเลยค่ะ ถ้าเหมือนถ้าพยัญชนะเห็นไหม สมมติถ้าพูดถึงพยัญชนะเนาะ เห็นไหมคะว่าภาษาไทยมันก็มีเสียงพวกนี้อยู่แล้ว มันก็มีตัวพวกนี้อยู่แล้วอะ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้ยากเลย ถ้าจะเห็นก็คือแบบภาษาไทยมีหมดเลยค่ะ เนาะ ยกเว้นในตัวนี้ก็แค่แบบทำให้มันเป็นม้วนลิ้นนิดนึงแค่นั้นเอง ให้มันเป็นแบบคล้ายๆมีรอเรืออยู่ข้างใน ไม่ยากเลยเนาะ ทีนี้สระว่าพยัญชนะง่ายแล้ว สระง่ายกว่าอีกค่ะ เพราะว่าสระนี่ในภาษาไทยมีหมดเลยนะ อาจจะมีแค่ตัวนี้ที่แบบหน้าตาแปลกประหลาด แต่ตัวนี้ก็ไม่ได้ยาก เพราะมันมีเทคนิคในการออกอ่ะ ตัว A นะคะ สระ ตัว A อ่านว่า R R ตัว O นี่อ่านได้ O O ก็ได้นะคะ บาง บางเล่มเขียน O บางเล่มเขียน O นะ แต่ได้หมด O O ก็ได้ O แต่ในเราซื้อตรงนี้ เราซื้ออ่าน O แล้วกันนะ O อ่า อันนี้จะไง R O เดี๋ยวนะ R O E I U R O E I U อ่ะ เราซื้อโทษค่ะ เราซื้ออ่าน O ดีกว่านะ เพราะรู้สึกว่าจะคุ้นปากกว่า R O อ่ะ A อ่าน R อ้าปากกว้างๆ R ออกเสียง R ภาษาไทยก็เหมือนสระ R ค่ะ R เหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นจะมันไม่ มันไม่ได้ยากเลยค่ะ ทีนี้บางทีเราว่าเวลาที่เรารู้สึกว่ามันยาก เพราะว่าเวลาหลายคนมาสอนอย่างเงี้ยค่ะ คือสอนแล้วแบบ เอ่อ มัน เหมือนคนที่เรียนมาจากจีนอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะแบบว่า เนื่องจากที่จีนเวลาเขาสอน เขาจะสอนกับต่างชาติ นานาชาติที่มีเยอะมาก อย่างเช่นชาติอาหรับบ้าง ยุโรปบ้าง เพราะฉะนั้นอาหรับยุโรปบางทีมันไม่ได้มีเสียงหรือพยัญชนะอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเขาเลยต้องเน้นสอน แต่จริงๆอ่ะ พอ พอเรามาสอนคนไทยอย่างเงี้ยค่ะ ภาษาไทยมันมีสระพวกนี้อยู่หมดแล้ว เพราะฉะนั้นจริงๆมันเป็นเรื่องที่ง่ายมาก เราไม่จำเป็นต้องแบบไปอะไรกับมันเยอะเลย แค่จำเสียงตรงเนี้ย มันมีในภาษาไทยแล้วอะ เราแค่จำว่ามัน ไอตัวเนี้ย A เนี่ย หน้าตาอย่างเงี้ย PINYIN น่ะมันอ่านว่ายังไง ถ้าทุกคนจำได้นะ โห จบเลย ไม่ยากเลยนะ อ่ะ ทีนี้เราจะบอกว่า A อ่านว่า R ทุกคนออกเสียงพร้อมกันได้นะคะ R อ่ะ ต่อไป O O อ เหมือนบางอ้อค่ะ อ้อ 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 รู้แล้ว อ้อ อ้อ อันเนี้ยเหมือนกัน อ้อ นะคะ R อ เหมือนกันเลย อ อ นะ ต่อไป เออ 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 ก็แบบเวลาแบบ ถ้าเราไม่สุภาพนิดนึง ใครพูดอะไรก็ เออ เออ เห็นไหมคะ มันก็เออเดียวกันเนาะ เออ สระเออ เออ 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 ต่อไปนี่ง่ายเข้าไปใหญ่เลยค่ะ อี ไม่สุภาพ <laughs> ไม่สุภาพในไทยนะ อี เออ สระอี แล้วก็ภาษาสระอีในภาษาไทยก็มีเนาะ ตัว ไอ ก็เท่ากับสระอีเนาะ อี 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 อย่างเงี้ย อืม ไม่มียากยากเลย อ่า อู เอ่อ ตัว U ก็สระอูค่ะ อู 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 อ่า ทีนี้พอมาเจอนี่ตัว U มีจุดๆนะคะ มีลักยิ้มสองไว้ข้างบนนะ ตัวนี้เนี่ยนะคะ เกิดมาจากสระ เนี่ยค่ะ อ่า มาจาก อู บวกกับสระ อู ตัวนี้นะคะ ตัว U ตัวนี้บวกตัว I ก็ทีนี้ออกเสียงยังไง ก็ไม่ยากเหมือนกัน เอา U กับ E มารวมกันเร็วๆ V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  U กับ E รวมกันพูดเร็วๆเลย V V V ก็กลายเป็น V V V อ่า ปากก็จะจูจูทำปากจูจูอืมทำปากจูจูนิดนึง ปากหมูจูจู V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  ให้เราพูด V เร็วๆค่ะอ๋อ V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  มันก็จะเป็น V V V อ่า V ออกเสียงคล้ายๆ V V เสียงอู V เสียง U แล้วทำปากจูอะค่ะ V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  อืม V ไม่ยากเลยนะคะ ทีนี้เนี่ยอ่ะอันนี้เราซื้อใส่เทคนิคให้ก็คือว่า อันนี้เอาไว้สอนแบบคล้ายๆต่างชาติ ต่างชาติในที่นี้หมายถึงหลายๆชาติหลายๆประเทศอะค่ะ เพราะว่าบางประเทศเขาไม่ได้มีเสียง ไม่ได้มีเสียงสระพวกนี้อยู่ อาทิเช่นอ่า u ตัวนี้ใช่ไหมคะ ภาษาไทยก็ไม่มีเนาะอ่ะ ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงต้องแบบมีเทคนิคในการสอนอย่างเช่นทำปากให้ให้ตรงตามรูปบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าในแต่ละชาติไม่มี แต่สำหรับภาษาไทยอะ มันมีสระพวกนี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ใช่ปัญหาเนาะ แต่ทีนี้เราซื้อก็จะสอนไว้ให้แบบได้ได้เป็นความรู้นะคะ ว่าสมมติเราออก R ออกยังไงอะ R ตัว A R ดูปากดูปากเด็กคนนี้นะคะ R เราสังเกตปากเรานะแบบอย่างนี้หรือเปล่า R เห็นไหมคะนี่ R แค่นี้เองนะ ต่อไป อ อ อ ตัว O นะคะ อ อ หรือก็ O เราจะออก อ หรือ O มันก็ออกรูปปากเหมือนกันเลยนะ อ อ เนี่ยเห็นไหมคะ ปากจะเหมือนผู้หญิงคนนี้เลยนะ อ่ะ ต่อไป e e ทำแบบเวลาเราออก e e โทษค่ะ e เออ โทษทีค่ะ โอ้ย เราซื้อขอโทษ ตัวนี้ออกเออ เราซื้อดูลิงยิ้มแล้วเราซื้อเพลิน ตัวนี้ออกเออ เออ เวลาพูดเออ ก็ยิ้มสะแยะแบบเอยิ้มยิงฟันให้คนที่เราชอบหรือไม่ชอบนะ เออ เออ อ่ะ เออ นะคะ ตัว e คือเออ นะ อ่ะ ต่อไป สระ e คือ e e e ปิดปากนะคะ แล้วก็ยิ้มแบบยิ้มเบาๆ ยิ้มแบบไม่เต็มใจยิ้ม e อ่า e นะคะ ตัว i ก็คือ e นั่นเอง แต่จริงๆ คือภาษาไทยมันมีอยู่แล้วอะค่ะ เราซื้อไม่จำเป็นต้องเน้นตรงนี้ก็ได้เนาะ แค่เราจำแบบ เพราะหมายถึงว่าภาษาไทยมันก็มีเสียงสระ e สระเอออะไรอย่างเงี้ย สระอย่างนี้อยู่แล้ว r อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องยากเลย แต่อันนี้เราซื้อแค่สอนไว้ให้รู้ตรงนี้เฉยๆ ต่อไป ตัว U นะคะ U U อ่า เดี๋ยวเราซื้อขอดูแป๊บนะ U อ่า โอเค สระ U นะคะ U เห็นไหมคะทำปากเหมือนผู้หญิงคนนี้เลย U U อ่า ต่อไป ตัว U มีลักยิ้มบนข้างบนนะคะ จุดๆนะ อ่า ตัวนี้เอาสองเสียงมารวมกันนะคะ U U V V V เป็น U U U อ่า ทีนี้สรุปสระ R O เอ อี อู อื อ่าอีกรอบนะ อา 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 อ อ เอ เอ อี อี อู อู อื อื อ่า โอเคค่ะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราซื้อจะจบคลิปสระไว้เท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราซื้อมีเวลาเราซื้อจะเอาเสียงวรรณยุกต์มาใส่แล้วก็การผสมนะ พอเรารู้พยัญชนะสระเสียงวรรณยุกต์การผสมจบปุ๊บ โอเค ทีนี้ทุกคนก็จะสบายละ สามารถเรียนภาษาจีนได้ได้ได้เลยนะคะ แล้วก็เวลาเราซื้อสอนเนี่ยเราซื้อจะสอนให้ได้แบบว่าให้ทุกคนแบบดูแล้วแบบสามารถไปต่อยอดเรียนเองได้ด้วย ไม่ใช่ว่าแบบพอเราจบคลาสแล้วหรือว่าจบเทอมแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราแบบ ไม่สามารถต่อยอดเองได้เนาะ อันนี้เราก็จะบอกไว้ให้เป็นความรู้เพื่อที่ต่อไปทุกคนจะได้ไปต่อยอดและศึกษาเองได้ค่ะ